สวัสดีคะ่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้จะมาเชินเพื่อนทำน้ำทับทิมผสมน้ำผลไม้รวมนะคะเยลลี่ค่ะนะคะทำง่ายง่ายกับเพื่อนจะมาพาเพื่อนๆทํานทำนะคะโดยที่เราจะใช้เจลาตินละลายไปในน้ำผลไม้ก่อนที่เราเจะนำไปตั้งไฟนะคะเพราะว่าน้ำผลไม้นี้หวานพอแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะว่าหวานพอหรือยังถ้าไม่พอก็เติมตาลเล็กน้อยเท่านั้นนะเพื่อนนะคะดูค่ะง่ายๆเลยครับน้ำผลไม้กล่องนี้นะคะลิตหนึ่งนะคะ เพื่อนดูนะคะน้ําผลไม้จะสใส่แบบนี้นะคะนะคะเจลาตินที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะเพื่อนเทลงไปเลยค่ะแล้วละลายแบบนี้ะเพื่อนตีจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ไปตั้งไฟนะคะพอเดือดแล้วเราก็มาใส่ เพื่อนคะพอละลายรีแบบนี้แล้วนะคะจะเห็นว่าเป็นเล็กขาวใสๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปต้มค่ะนะคะเอาไปต้มแล้วก็มาต้มแค่เดือดนะคะเพื่อนไม่ต้องนานนะคะเวลาตั้งน้ำเอเอาเจลาตินมาตั้งอ่ะหม้อไฟไงเพื่อนเวลาเอาหม้อเจลาตินที่ละลายแล้วมาตั้งเนี่ยนะคะ เราต้องคนตลอดนะคะเพราะว่าถ้าไม่คนตลอดแล้วเจลาตินมันจะนอนก้นนะคะเพื่อนเพราะว่าเจลาตินเขาจะหนักนะคะเราต้องคนตลอดนะคะคนกัน้ําเดือดนะคะเพื่อนถ,ถ้าเพื่อนไม่คนนะคะเขาจะนอนก้นแล้วไม้เลยนะคะข้อสําคัญนะคะไม้ง่ายนะเพื่อน เขาจะไม่เหมือนวุ้นนะคะวุ้นนี่ยจะไม่ยากกว่าเจลาตินนะคะเจลาตินนี่จะไม่ง่ายมากค่ะเขาทําง่ายกว่าวุ้นจริงนะคะแต่ว่าถ้าเราคนไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่ป้น คุนเนี่ยพอเดือดนะคะเราใส่เขาเดือดเราต้องรอเขาต้มนานๆแต่จะรับเย็นไม่เลยค่ะแค่เขาเดือดแป๊บเดียวเราก็ใช้ได้เลยนะคะไม่เหมือนกันแต่ว่าในระหว่างต้มเนี่ยเพื่อนต้องคนตลอดเวลานะคะเด,เดือดแล้วเราจะไปใส่ถ้วยกันค่ะ เดี๋ยวพอเย็นเสร็จต,ตัวแล้วเราจะค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะเพื่อนนะคะเดนรี hmm. ่น้ำทับทิมผลไม้รวมของเรานะคะเพื่อนนะคะ mm hmm. ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะหลังจากเราแช่นะคะอร่อยมากค่ะเพื่อนเพ mm ื hmm. ่อนๆ่คะชมคลิปนี้แล้วนะคะทำง,ง่ายๆค่ะ ใช้น้ำผลไม้สำเร็จมาทำก็ได้นะคะตามที่บอกเลยนะคะทำให้ลูกให้หลานทานนะคะเพื่อนหลังจากชมนิดนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะกดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับเยลลี่ผลไม้อีกหลากหลายของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ